สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีเช้านี้เช้าวันอังคารนะครับผมที่ 6 กันยายน 2565 คริสตศักราช 2022 เวลาตอนนี้ 08 7 นาทีครับผมเล่นลูกกลิ้งเหมือนเดิมครับ ลองเล่นกันดูนะครับผมใครที่ยังเล่นไม่ได้หรือทำไม่ได้อย่าบอกว่าทำไม่ได้ถ้ายังไม่ได้ทำอย่าบอกว่าทำไม่ไหว ถ้าคุณไม่พยายามทำนะครับผมลองทำกันดูครับวันละ10 ครั้งเท่านั้นครับ บางคนบางท่านบอกว่าลงสุดๆเหยียดตรงๆ เก่งไว้สักระยะหนึ่งนั่นแหละเป็นเรื่องที่ดีถ้าทำได้ครับผมเป็นเรื่องที่ดีลองทำกันดูครับ นะครับประมาณนี้ครับ หรือนานกว่านี้ก็ยิ่งดีนะครับผม ไม่ยากเกินกว่าที่เราจะทำ ไม่ยากเกินกว่าความพยายามของเราครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ